ขอให้พ่อมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้นะครับเป็นผู้นำครอบครัวที่แบบโอ้โหน่ารัก แล้วก็มีคนรักมากๆ
เออ ไม่น่ารักสายนี่สายโหดนี่ต้องมีก่อนนะเว้ย
แล้วก็ แล้วก็ขอให้ตามเงินลอตเตอรี่ให้ได้วันนี้นะครับ
เออ โอ้ยปวดหัวเลยเอาดูดีไม่แห้งดูดีไม่แห้ง
สาธุครับสาธุครับสาธุสาธุ
เอาดูดีไม่แห้ง
โอ้ยพี่
สงสารพ่ออะตามมานานแล้วอ่ะไม่ได้สักที
เฮ้ยสู้ๆอ่ะสู้ๆสู้
ทำได้ครับนะครับขอให้แม่มีความสุขมากๆนะครับ
ๆอ่า
แล้วก็ขอให้นะครับ อยู่กับแม่อยู่กับเบสแล้วก็อยู่กับผมด้วย แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆครับ
มีความสุขอยู่แล้ว
อยู่
ตั้งแต่พี่ตรงเข้ามาก็มีความสุขโคตรๆเลย
โอ้ สา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นานอยู่แล้ว
แล้ว
จะอยู่เป็นก้างขวางคอตลอด